สวัสดีครับ เดี๋ยวสวนเกษตรข้างบ้านมาในสิมา เบิ่งปัญหาของพริกครับ นี่ ปัญหาของพริกมื้อนี้ก็คือ บักพริกมัน บ่แตกยอดมันเป็น กุดกูด เห็นบ่ <coughs> ใบบ่แตก ครับผม นี่บักหลายเลย จังไดก็บ่เกิดจังใดก็บ่ใหญ่จังใดก็บ่ งาม ปรากฏว่ามันเบิ่งคักๆครับ มันสิมีหมด มีเพียอยู่ เห็นบ่โบกไว้กระถาง เด็ดยอดจังใดก็บ่แตก นี่ สวนพริกข้างบ้านวันนี้ก็สิมากำจัด ไอ้ตัวที่มัน มาเฮ็ดให้ต้นพริก นี่เลยนี่เลยนี่เลย ปลูกในกระถางแล้วนี่มันเป็นต้นนี่ยังไงโตยังไงเนี่ย นี่แหละ ที่มีเพียอยู่มังยอดมัน เดี๋ยว ได้สูตรมาจาก YouTube เพิ่น สิกำจัด ตัวนี้ด้วย นี่ครับ ได้สูตรมาเรียบร้อยแล้ว หยอกก่อน โอ้บ่ทันเขย่าตัวนี้ลืมไปโทษทีโทษทีโอ้ย เดี๋ยวปล่อยลมออกก่อนปล่อยลมออกก่อน ปล่อยลมออกก่อน ส่วนผสมมีน้ำส้มสายชู ครับ ผงซักฟอก อ่ะ เขย่าละ สิสูบ สิฉีดเพี้ยกันมาเนี่ย มันสิได้ผลบ่เอาลองมึงเอาอันใดอยู่น้ำกันกับ รับอานิสงส์ไปน้ำกันเด้อเอา นี่ นี่นี่นี่ ฉีดใส่ใบมันเลยครับใส่ใบยอดมันให้เปียกมันจะอยู่ได้บ่ ใส่ใบพริกใบแนวกินแนวอื่นบ่ได้ ไปทางไหนอีก นี่ เป็นไหน นี่ โอ้พริกไปเลี้ยงไว้หลายต้นยอดกูดเบิด นี่ยอดมันกูด ลมเบาละลมเบา ลมเบาแล้วสูบอีกก่อน ในต้นมะเขือเขี้ยกำลังงามครับ มะเขือเขี้ยหน่อย สีเป็นฝอย ต้นเกษตรทางบ้านมาเลยครับ มันสิได้ผลบ่ฮู้จักได้เนี่ย เดี๋ยวต้องตามอัปเดต ไปเบิ่งเทียนเอ้า มันได้ผลที่ตัวนี้มดแมงตายเริ่มตายแล้วเนี่ย ต้องฉีดให้เบิดเลยเนาะ ต้นยังก็สร้าง ว่าแตมดมันกิน ไหนละบาด หลายบ่โอ้ของพี่ อยู่โพน อยู่โพนอีก เอา สองต้นปลูกไว้โพนสองต้น นี่อีก นั่นอีก กำลังไง นี่น้ำส้มสายชูครับ ใส่น้ำส้มสายชูซ้อนหนึ่ง ครับ แฟบ อีกซ้อนหนึ่ง ผสมน้ำยา2 ลิตรผสมน้ำธรรมดา2 ลิตร เดี๋ยวบัดนี้สิเบิ่งผลงานมันก่อน เอานี่กันหนึ่งเอาท่านได้เบิดบ่เนี่ย เดี๋ยวสิเบิ่งอีกทีหนึ่งว่ามัน มีผลจังได จัก2 มื้อ 3 มื้อ <coughs> อะไร อาจจะมาอัปเดตเบิ่งอีกทีหนึงครับ ครับผมมื้อนี้ก็ทำนี้ก่อนเนาะมีสูตรใส่ก็คือ น้ำ2 ลิตร ผงซักผ้าซ้อนหนึ่งครับซ้อนแกงเขานี่ละแล้วก็ น้ำส้มสายชู 50% ใส่ซ้อนหนึ่งกัน แล้วมาเขย่าเขย่าร่วมกันแล้วก็ฉีด เบิ่งมันจะได้ผลขนาดไหนครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตทีนึง อันนี้เริ่มต้นฉีดซื่อๆโอเคครับผม สำนีก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ